มีอะไรบ้างทวน เทคนิคการจับคู่ให้เป็น 10 มีอะไรคู่กับมีอะไรคู่กับอะไรบ้าง1คู่กับ9
7 บวก3 เท่ากับ
2คู่กับ8ใช่ไหม 3
เจ็ด
3
คู่กับ
เจ็ดคู่กับสามค่ะแล้ว
คู่กับ 7
7 4คู่กับ6และ
ก็ แปดคู่กับสองค่ะ
โอเคมิวเข้ามาแล้ว และ 5คู่กับ5โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับคู่ให้เป็น10ด้วยความรวดเร็วหนูจะทำให้หนูบวกเลขได้เร็วขึ้น
แบบ
โอเคนะ ดูนะครับเริ่ม นะครับ
10
1 2 3เริ่มเลย3จับคู่กับ7เป็นอะไรลูก3กับ7เป็น
เป็น10ค่ะ
10ใส่0และทด1 ต่อไป0บวก1เป็น1ทด1 เป็นทด1
หนึ่ง หนึ่ง สอง
2
เป็น
เออ
2เยี่ยมมากครับต่อไป9บวกกับ2 9ขาดอีกเท่าไหร่เป็น10ครับขาดอีกเท่าไหร่ลูก
ลากค่ะ1
ขาด1หนูเอา1มารวมกับนี่ก่อนและนี่ก็เหลือเป็น1 9รวมกับ1เป็น10และเหลือ1ก็เป็น10อะไร11ใช่ไหมลูก
11
ใส่1และทด1 7รวมกับ1เป็นเท่าไหร่ลูก7รวมกับ1เป็น
8
อะไรเป็น8เองขโมยขอจาก7มา2ได้เท่าไหร่ขอจาก7มา2เป็นเท่าไหร่8รวมกับ2เป็น
7
10และ7เหลือเท่าไหร่ลูก7เหลือเท่าไหร่
เหลือ7เหลือประมาณ5
5เยี่ยมมาก10รวมกับ5เป็น15ใช่ไหมครับก็ใส่5และทด1 4คู่กับ6 4คู่กับ6เป็นเท่าไหร่ลูก4คู่กับ
10
เป็น 10 ค่ะ
6 เป็น 10เยี่ยมมากทด1เป็น10อะไร
11 ค่ะ
11
11เยี่ยมมากใส่1และทด1ต่อไป5บวก4เป็นเท่าไหร่ลูก5บวก4
5
เป็นเก้าค่ะ
เป็น 9 9คู่
9
เก้า
กับ1เป็น 9 คู่กับ 1เป็น
ลด 1 เป็น 10
เป็น10 ค่ะ
10 เยี่ยมมากใส่0และทด1
10ครับ
3ทด1เป็น
4
สี่ค่ะ
4เรียบร้อยเสร็จแล้วเห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วได้เป็น 4,015,120คิดว่าวิธีนี้มันดูยุ่งยากไหมที่เราเคยทำเนี่ยวิธีแบบนี้มันดูยุ่งยากไหมครับ ยุ่งยากไหมลูก มันดูยากไหมวิธีแบบนี้ที่เราเคยทำกันมาดูยากไหม
ยากของหนูอย่าง
มันยากนะมันต้องใช้เวลาใช่ไหมลูกเดี๋ยวครูพาไปดูวิธีลัด
ของอัน
หนูจะเห็นวิธีลัดแล้วหนูจะบอกว่ามันง่ายมาก วิธีลัดทำยังไงถ้าเราจะบวกอย่างเงี้ยแต่เราทำแบบเร็วๆใช้เทคนิคโดยคิดเร็วกว่านี้ทำยังไงวิธีลัดนะเด็กๆดูนะนี่วิธีลัดง่ายๆเลยให้หนูเอาตัวส่วนกับตัวเศษคูณเป็นทะแยงแบบนี้ทะแยงเป็นตัว x เลยคูณทะแยงเป็นตัว x เลยนะครับ เด็กๆดูนะ 7คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ7 3เป็น20อะไรลูก คูณพร้อมครูเลย7 3เป็น20อะไร7 3เป็นเท่าไหร่ครับ7 3เป็น20อะไรลูก7 3เป็น 21เนี่ยไง5คูณ2เอา5มาคูณ2
21
5คูณ2เป็นเลข
10
ตัวเศษคูณทะแยงเลยส่วนตัวส่วนให้เอาเลขด้านล่างมาคูณกัน5คูณ7เป็นอะไรลูก5 7เป็น3อะไร
3 5
เรียบร้อยเสร็จแล้วตอบได้เลย5 7 3 5โอเคพร้อมแล้วคุณเริ่มแล้วนะทุกคนกระดาษพร้อมนะลูกจะชิงหาที่1 2 3เริ่มต้นเกมนะครับใช้เทคนิคได้เลย กดไม่ไปมาแล้ว
ก็ใช่ไง ก็เล่น
เอาแล้วมาแล้วครับ ใช้ความไวนะครับลูก ความไวนะ
แบบ นึง
คูณไขว้เลยครับเทคนิคคูณไขว้ไปเลย
แป๊บนึงนะครูเปา
ตอนนี้ไม่มีใครถูกข้อแรกเลยครับ